วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยว่า สะเดาหนึ่งต้นเนี่ยมันมีกี่ดอก มันออกดอกเยอะไหมในหนึ่งต้น แล้วหนึ่งต้นเนี่ย มันตัดดอกได้กี่ครั้ง หลังจากที่เราตัดไปแล้วรอบที่หนึ่งรอบที่สองหรือรอบที่สาม นะครับผม วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันนะครับผม เรามาดูลักษณะต้นสะเดานะครับผม ต้นสะเดาตรงนี้ที่ผมปลูกไว้อยู่เนี่ย อายุประมาณ4 ปีนะครับผมความสูงจากพื้นเนี่ยประมาณ5 เมตรนะครับ ก็จะมีใบที่เขียวและก็กำลังออกดอกในช่วงนี้นะครับผมมีทั้งใบที่แก่แล้วใบที่กำลังแตกยอดใหม่เนี่ยกำลังมี ทีนี้เรามาดูลักษณะการออกดอกของสะเดากันก่อน นะครับไปดูกันเลยครับ การออกดอกของสะเดาเนี่ย สะเดาเนี่ยจะออกตรงปลายยอดในดอกแรกครั้งแรกนะครับ นี่ครับผมออกที่ปลายยอด ไม่ว่าจะเป็นกิ่งเล็ก หรือกิ่งใหญ่ นะครับผมก็จะออกนะครับผมถามว่าต้นหนึ่งเนี่ยมันจะออกกี่ยอดมันมีบ้างไหมในยอดที่ไม่ออก สะเดาเนี่ยออกทุกยอดทุกกิ่งนะครับผม การออกดอกเนี่ยไม่มียกเว้นนะครับผมกิ่งทั้งต้นเนี่ย ต้นหนึ่งเนี่ยมีกี่กิ่งเขาจะออกหมดนะครับผม ไม่ยกเว้นเลยนะครับผมเพราะนั้นสะเดาเนี่ย เป็นพืชที่ออกทุกกิ่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกิ่งเล็กๆอย่างนี้นะครับผมอย่างนี้ผมรอยผมตัดไปแล้วนะครับผมกิ่งเล็กๆอย่างนี้ หรือจะเป็นกิ่งใหญ่ๆแบบนี้ก็ออกนะครับผมเนี่ย กิ่งเนี้ยมันก็จะเป็นมีกิ่งสาขาเนี่ยอย่างนี้ก็ออกนะครับผมกิ่งเล็กๆอย่างนี้ก็ออกนะครับผมเนี่ยเล็กๆอย่างนี้ก็ออกเนี่ยเห็นไหมฮะกิ่งไม่สมบูรณ์เนี่ยกิ่งเล็กๆเนี่ยก็ออก อย่างนี้ก็ออกเพราะฉะนั้น สะเดาเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยมีกี่กิ่ง นั่นคือจำนวน ที่มันจะออกดอกนะครับผมไม่ว่ากิ่งเล็กกิ่งใหญ่นี่ออกหมดมีทุกดอกนะครับผมทุกกิ่งเนี่ยจะติดทุกดอก แล้วถามว่า แล้วกิ่งหนึ่งเราตัดสะเดาได้กี่ครั้งนะครับผม เราจะตัดสะเดาได้กี่ครั้งเนี่ยต้องอยู่ที่ความยาวของกิ่งนะครับผมอย่างกิ่งนี้นะครับผมกิ่งนี้นะครับผมไม่ถึงคืบเนี่ยเราจะตัดยอดได้ในกิ่งนี้ได้2 ครั้งนะครับผมนี่คือแค่กิ่งนี้ครับ นี่คือแค่ตรงนี้นะครับผมครั้งแรกเราตัดตรงนี้ นะครับผม1 ครั้งและครั้งที่2เนี่ยเราก็จะตัดสุดโคนกิ่งเลยนะครับผมแล้วถ้าเป็นกิ่งนี้ล่ะกิ่งยาวนะครับผมเนี่ยกิ่งนี้กิ่งยาวนะครับผมเริ่มตั้งแต่ปลายกิ่งเนี่ยโดนตัดดอกไปครั้งหนึ่งแล้วครับนี่นะฮะมีรอยตัดนะครับผมตัดดอกไปครั้งหนึ่งแล้วพอเราตัดครั้งเนี่ยต่อไปครั้งที่2จะตัดตรงนี้นะครับผม แล้วก็ออกมาอีกตัดตรงนี้ตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้ ถามว่าตัดหมดเมื่อไหร่กี่ครั้ง ถ้ากิ่งยาวเยอะเราก็ตัดจนสุดโคนกิ่งนู่นเลยครับผม บางกิ่งก็ตัดได้เป็น10 ครั้ง บางกิ่งก็ตัดได้ 2-3 ครั้งเพราะฉะนั้นเราจะตัดดอกสะเดาเนี่ยได้กี่ครั้งกี่กิ่ง ก็อยู่ที่ ความยาวของกิ่งนะครับผม มาดูกิ่งนี้นะครับผม กิ่งเนี้ยนะครับผม มันจะชูแล้วก็ยาวนะครับผม เราตัดได้กี่ครั้งอย่างกิ่งเนี้ยอย่างต่ำต้องมี5 ครั้งนะครับผม5 ครั้งก็คือ5 ดอกนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยเราจะตัดตรงนี้1 ครั้ง ตรงนี้อีก1 ครั้งเป็น2แล้วนะครับผม3นะครับผม4 5อย่างต่ำนี่ต้องมี6 ครั้งสำหรับกิ่งนี้นะครับผมเนี่ย กิ่งเล็กๆอย่างนี้นะครับผม ส่วนความใหญ่ของดอกเนี่ย มันจะดอกใหญ่ดอกเล็กเนี่ยก็อยู่ที่ขนาดของกิ่งนะครับผมอย่างกิ่งเล็กๆแบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นกิ่งเล็กนะครับผมเนี่ย เห็นไหมกิ่งเนี่ย ใหญ่กว่าก้านไม้ขีดนิดเดียวเองนะครับผมดอกมันก็จะเล็กนะครับผมเนี่ยอย่างนี้มีช่อดอกแค่ช่อเดียวออกมาแล้วนะครับผมมีช่อดอกแค่ช่อเดียวเพราะฉะนั้นถ้ากิ่งเล็กนะฮะอย่างนี้นะครับผมเนี่ยกิ่งเล็ก เนี่ยผมเทียบกับนิ้วก้อยผมดูเนี่ย กิ่งเท่ากับใหญ่กว่าก้านไม้ขีดมาหน่อยหนึ่ง นะครับผมกิ่งแบบนี้ก็ออกนะครับผมแต่ว่า ดอกมันก็จะเล็กตามนะครับผมอย่างอันนี้นะครับผมเนี่ย กิ่งเล็ก ดอกพวงดอกก็จะเล็ก นะครับ แต่ถ้ากิ่งใหญ่ อันนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งใหญ่ขึ้นมาระดับนิ้วก้อยแล้ว ดอกก็จะใหญ่นะครับผมนี่คือการออกดอก ของสะเดานะครับผม ดังนั้นสรุปเลยนะครับผมการออกดอกสะเดาเนี่ยครับผม ออกทุกกิ่งนะครับผมออกทุกกิ่งไม่ว่าสะเดามีจะมี100 กิ่งมี1,000 กิ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าสะเดาต้นใหญ่ ก็แสดงว่ามีกิ่งเยอะ ก็จะให้ดอกเยอะเราสามารถตัดดอกได้เยอะนะครับผมสะเดาต้นไหนมีกิ่งที่ยาว เราก็จะตัดดอกได้หลายครั้งในกิ่งเดียวกันนะครับผม ถ้ากิ่งสั้นเราก็ตัดได้น้อยครั้งถ้ากิ่งยาวเราก็ตัดได้มากครั้งนะครับผมอย่างกิ่งยาวแบบนี้นะครับผม นะครับจากสุดโคนกิ่งมาเนี่ยนะครับผมตรงไปง่ามนะครับง่าม นะครับง่ามตรงนี้นะครับผมเนี่ย นะครับผม ยาวเรื่อยๆมาเนี่ยอย่างนี้ตัดดอกได้เป็น10 ครั้งนะครับผมเพราะว่ามันมีความยาวมาก ของกิ่งนะครับผมแล้วอย่างกิ่งนี้นะครับผมเนี่ยกิ่งนี้ที่ชูขึ้นเหนือเพราะขึ้นฟ้าเนี่ยนะครับผม นู่นนะครับเกือบถึงสายไฟนู่นนะครับผม กิ่งนี้ก็จะตัดได้หลายครั้งนะครับ คือตัดดอกได้เกิน10 ครั้งนะครับผมในกิ่งเดียวกัน นี่คือลักษณะการ ออกดอกของสะเดาทวาย ออกทุกกิ่งนะครับผมไม่มีเว้นนะครับผมไม่มีเว้นว่ากิ่งนั้นจะมียอดเล็กยอดใหญ่ กิ่งเล็กกิ่งใหญ่ออกหมด กิ่งไหนยาวก็จะออกด้วยกิ่งไหนสั้น ก็ออกน้อยครั้งนะครับผม คำถามต่อไปว่าถ้าเราปลูกสะเดา1ไร่ ในจำนวน100ต้นเนี่ยเราจะมีรายได้จากการตัดสะเดาขายวันละเท่าไหร่นะครับผมคำนวณให้ง่ายๆเอาแบบว่าเป็นไปได้เลยนะครับผมเราดูนะครับผมรูปทรงของสะเดาเป็นแบบนี้นะครับผม นะครับ ผมเอาแค่ว่าตัดสะเดา ต้นละ1ขีดพอ ผมไม่เอาเยอะนะครับผมคือสะเดา1ต้นเนี่ย ผมเอาแค่ประมาณสัก5ช่อ5ช่อดอกนะครับผมต้นหนึ่งตัดได้5ช่อดอกน้ำหนักประมาณ1ขีด นะครับผมเพราะฉะนั้นสะเดา1ต้น ได้น้ำหนัก1ขีดถ้า100ต้นก็ได้100ขีด100ขีดก็คือ10กิโล ราคาดอกสะเดาที่ขายกันในท้องตลาดนะครับผมกิโลละ100ถึง150บาท นะครับผมเอาแค่ราคาแค่100บาทเพราะฉะนั้น ถ้าเราได้น้ำหนัก10กิโลเท่ากับเราได้ ดอกสะเดาไปขายนะครับผมวันละ 1,000 บาทนะครับผมนี่ผมคำนวณให้ต่ำๆคำนวณให้แบบน้อยๆเลยคำนวณให้แบบว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะครับผมจริงๆแล้วมันได้มากกว่านั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นสะเดา1ไร่เนี่ย วันละ 1,000 บาทนะครับผมแล้วระยะเวลาของการตัดดอกสะเดาเนี่ย มันกี่วัน กี่เดือน นะครับผมอย่างต่ำๆเนี่ยราคาที่ดีๆเนี่ยผมให้ไป2เดือนก็คือ60วัน นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเรามีรายได้จากการตัดดอกสะเดาเนี่ย วันละ 1,000 บาท ถ้า60วันก็คือ 60,000 บาทนะครับผมนี่คือรายได้จากการปลูกสะเดา100ต้นในพื้นที่1ไร่ ก็เอาสรุปมาให้เพื่อนๆฟัง ง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับผม เพื่อนๆจะได้มองภาพออกว่าถ้าปลูกสะเดาแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะมีรายได้จาก การ ตัดดอกขายวันละกี่บาทเดือนละกี่บาทปีละกี่บาทผมคำนวณให้คร่าวๆเลยนะครับผมอย่างต่ำเพื่อนๆปีหนึ่งใน1ปีเนี่ย เพื่อนๆต้องมีรายได้จากการปลูกสะเดาเนี่ยตัดดอกขายอย่างเดียวนะครับผม วันละ 50,000 บาทเดือนละปีละ 50,000 บาทนะครับผมคิดแค่2เดือนนะครับผม แค่2เดือนในการตัดดอกขายส่วนอีก2เดือนผมไม่คิดให้นะครับผม นี่คือรายได้จากขายดอกสะเดาอย่างเดียวแล้วรายได้อย่างอื่นมีไหม นี่ครับผม รายได้จากการทำกิ่งตอนขาย นะครับผม ต้นหนึ่งสะเดามีกี่กิ่งครับผม เพื่อนๆก็ดูภาพเอาแล้วกันนะครับผม ถ้าต้นหนึ่งเนี่ยเราตอนกิ่งสัก50กิ่ง กิ่งละ70 บาทเพราะฉะนั้นการตอนกิ่งขายเนี่ยต้นหนึ่งได้แล้วนะครับผมเป็นเงิน 3,500 บาท นะครับผม นี่คือรายได้นอกจากการตัดดอกขายแล้วเรายังขายกิ่งพันธุ์ซึ่งการขายกิ่งพันธุ์เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนนะครับผม ความสามารถของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันในการทำตลาดนะครับผมบางคนตอนออกมาก็ขายไม่ได้อย่างผมเนี่ยไม่ ตอนเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับผมตอนเท่าไหร่ก็ไม่ทันกับยอดที่สั่งจองสั่งซื้อเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้น ให้เพื่อนๆเอาไปประเมินคร่าวๆนะครับผมว่าถ้าคิดจะปลูกสะเดาเนี่ยเราจะมีรายได้เท่าไหร่ นะครับผมบอกว่า มันไม่ใช่ น้อยๆนะครับผมทำเงินได้ดีพอสมควร ในการปลูกสะเดาขาย นะครับผมเพื่อนๆก็ไปตัดสินใจดูนะครับผมว่าเราควรจะปลูกพืชเชิงเดี่ยว หรือว่าจะปลูกสะเดาดีหรือปลูกพืชชนิดอื่นแล้วก็มีสะเดาปนอยู่ด้วยดีนะครับผม ก็เล่าสู่กันฟังครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับผมกำลังจะมีรายได้จากการตัดดอกสะเดาขายนะครับผมอย่างต่ำเนี่ยต้องมีวันละ 1,000 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจ แล้วก็กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผมสวัสดีครับ